กาแฟดำมื้อใหม่ค่ะมา ตอนเช้าๆ <coughs> แดดก็พุดๆโผล่ๆเนาะค่ะเนาะ มันยังเช้าอยู่ ถ้าก้อนเมฆเลื่อนมาก็บดไปว่างั้นเถอะ แต่เป็นอากาศดีอยู่ค่ะมื้อนี้ บางที่เด้อค่ะ บางที่ก็มีหมอกลงปกคลุมเพิ่นบอก <coughs> อุณหภูมิมันน่ะเริ่มเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ เข้าฤดูใบไม้ร่วง <coughs> เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพค่ะ ร่างกายแข็งแรงกันทุกครอบครัว หมดไปแล้วค่ะอีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่ สดชื่นสดใสพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ